ดังให้กำลังใจ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ครับผม เพื่อไทยเสียงมา
เสียงพี่น้องคนรักเพื่อไทยดังๆหน่อยครับ ไหนคนไหนเป็นแฟนยศชนันวงศ์สวัสดิ์ พี่น้องกรุงเทพมหานครที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งได้มายืนอยู่ท่ามกลางพี่น้องคนทำงานพ่อค้าแม่ขายพนักงานออฟฟิศวินมอเตอร์ไซค์ทุกคนที่เป็นกระดูกสันหลังของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศครับเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจการค้าการลงทุน ชื่อกรุงเทพบอกตรงตัวว่าเป็นเมืองของเทวดา ผมถามกลับกับพี่น้องคนกรุงเทพมหานครว่า ท่านมีความสุขอย่างชื่อเมืองไหม คนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครรายได้ไม่พอรายจ่ายหนี้สินเพิ่มขึ้นทุกวันชีวิตขาดความมั่นคง สิ่งที่ผมได้ยินจากพี่น้องทุกชุมชน คือคนกรุงเทพมหานครทำงานหนักขึ้นแต่ชีวิตยากลำบากมากกว่าเก่า นี่คือเหตุผลครับที่พรรคเพื่อไทยมาในวันนี้พวกเราอาสามาเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างชีวิตของคนไทยทั้งระบบ เพราะพรรคเพื่อไทยเรามีเป้าหมายที่จะทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้น แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมทำให้ประชาชนสามารถยืนขึ้นได้อีกครั้งอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เป้าหมายพรรคเพื่อไทยชัดเจนครับ เราต้องการจะเดินหน้าประเทศไทยไปสู่การเป็นประเทศที่มีรายได้สูงเราต้องการทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตเราต้องการลดความเหลื่อมล้ำเราต้องการเพิ่มรายได้ต่อหัวของทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ นโยบายทุกข้อของเพื่อไทยจึงมุ่งเน้นตรงไปที่การนำพาประเทศให้หลุดพ้นจากปัญหาเศรษฐกิจให้สังคมที่เราอยู่อาศัยเป็นสังคมที่ดีขึ้นให้คนไทยทุกคนมีความสุข พี่น้องครับ จุดแข็งของเพื่อไทย ตลอดมา อยู่บนหัวใจหลัก3ข้อ ข้อที่1เรามีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดเสมอ วันนี้ เราได้คุณเชนครับดร.เชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์ จบด็อกเตอร์ ประสบความสำเร็จในแวดวงวิชาการ เป็นอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยชั้นนำเป็นศาสตราจารย์ตั้งแต่อายุไม่มาก ที่สำคัญ อาจารย์เชนเป็นคนเดียวในแวดวงการเมืองที่ไม่สาดโคลนใส่ใครพร้อมจะนำประเทศก้าวข้ามความขัดแย้ง วันนี้อาจารย์เชนจะนำประเทศไปสู่ความเจริญด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม เปลี่ยนประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมนานาอารยะโห่ร้องดังๆให้เชนยศนันท์วงศ์สวัสดิ์ จุดแข็งข้อที่2ของพรรคเพื่อไทย คือผู้สมัครสสที่นั่งข้างหลังผมนี่แหละครับ เหล่านี้ ทุกคนเหล่านี้ คือขุนพลผู้สมัครสสกรุงเทพของพรรคเพื่อไทยทั้ง33คน ทุกคนคือ DNA ของความเป็นพรรคเพื่อไทยที่ทำให้เราแตกต่างจากผู้พรรคคู่แข่งอย่างชัดเจน คนเหล่านี้เป็นคนที่ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนรับฟังปัญหาของประชาชนไปสะท้อนในสภาไม่มีอย่างพรรคอื่นครับชาวบ้านต้องมาประกาศตามหาคนหายไม่มี ขุนพลของเพื่อไทยเหล่านี้จะทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างเต็มความสามารถส่งเสียงดังๆให้ขุนพลเพื่อไทย400คน400เขตดังๆ จุดแข็งข้อที่3ข้อสุดท้ายของพรรคเพื่อไทย คือนโยบาย พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองแรกที่นำเอานโยบายมาหาเสียงนำส่งนโยบายเหล่านั้นถึงมือพี่น้องประชาชนจริงๆ ตั้งแต่30 บาทรักษาทุกโรคถึงกองทุนหมู่บ้าน วันนี้ผมจะมาเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง7นโยบายหลักที่พรรคเพื่อไทยมั่นใจว่าตอบโจทย์ช่วยแก้ปัญหาปากท้องช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตอบโจทย์ต่ออนาคตของพี่น้องคนกรุงเทพอย่างแท้จริง นโยบายแรกครับเราจะแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนอย่างจริงจังและเป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นการแก้หนี้นอกระบบโดยการเตรียมวงเงินสินเชื่อรายละ 50,000 บาทเอาไปปิดหนี้นอกระบบให้มันหมดไป ใครเป็นหนี้เสียไม่เกิน 200,000 จ่าย 10% ไม่เกิน 20,000 ปลดหนี้ทันที ผู้สูงอายุหนี้ไม่เกินแสนยกให้เลย เกษตรกรพักหนี้3 ปีวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทดีไม่ดี ลูกหนี้ชั้นดีหากผ่อนครบ1 ปีรัฐจะจ่ายให้ฟรี1 งวดดีไม่ดี นี่คือการปลดโซ่ตรวนหนี้สินให้คนไทยทุกคนสามารถต่อลมหายใจสามารถยืนขึ้นได้อย่างแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง นโยบายที่2เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรผมรู้ครับพี่น้องกรุงเทพมีพี่น้องอยู่ในต่างจังหวัดมีญาติพี่น้องอยู่ในต่างจังหวัด เป็นคนที่อยู่ในภาคการเกษตร นอกจากการพักหนี้รายละ 500,000 แล้วเรายังมีคูปองการเกษตรให้คนละ2ใบใบแรกเอาไว้สำหรับปุ๋ยสั่งตัด250กิโลกรัมใบที่2เป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์กล้าพันธุ์รายละ150กิโลกรัม และแน่นอนเราจะเดินหน้าในการประกันกำไรสินค้าเกษตร 30% เป็นเครื่องยืนยันว่าจากนี้ต่อไปพี่น้องเกษตรกรไทยจะไม่มีวันขาดทุนอีกต่อไป นโยบายที่3นโยบายที่3การปราบปรามยาเสพติดให้สิ้นซาก เราจะเพิ่มโทษดำเนินการยึดทรัพย์ผู้ค้าไว้ก่อนทันที เราจะดึงเอาภาระในการฟื้นฟูบำบัดผู้ป่วยมาไว้เป็นภาระของรัฐ ด้วยโครงการ1จังหวัด1ศูนย์บำบัด นโยบายที่4นโยบายปราบสแกมเมอร์ปกป้องเงินของพี่น้องประชาชนคนไทยเราจะเพิ่มโทษยึดทรัพย์ควบคุมปริมาณซิมตั้งกองทุนเพื่อคืนเงินให้แก่เหยื่อผู้เสียหาย ปัญหายาเสพติดปัญหาสแกมเมอร์ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยประกาศตรงนี้เลยว่า สองเรื่องนี้ไม่จบไม่เลิก เราต้องทำให้ประเทศไทยมีบทบาทนำในภูมิภาคใช้ยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศที่เป็นแหล่งกำเนิดปัญหานี้ หากประเทศเหล่านั้นจัดการตัวเองไม่ได้พรรคเพื่อไทยพร้อมเราจะไปจัดการเอง นโยบายที่5หวยเกษียณสร้างอนาคตยามแก่ชรา นั่งอยู่นี่ใครยกมือใครเล่นหวยยกมือให้ดูหนะครับ หวยเกษียณขายใบละ50 บาท ซื้ออั้นได้แค่เดือนละ 3,000 บาทรางวัลที่1 1 ล้านบาท5รางวัลรางวัลเลขท้ายกับเลขหน้ารางวัลละ1,000 บาทอีก10,000รางวัล ปัญหาคือหวยเกษียณออกทุกวันศุกร์ฝันกันให้ทันละพี่น้อง เราจะสร้างเงินออมให้ผู้สูงอายุคนไทยทุกคนสามารถมีวัยสูงอายุแก่ชราอย่างมีคุณภาพ นโยบายที่ 6 การสนับสนุนในเรื่องของ SME และ e-commerce วันนี้การค้าขายในโลกปัจจุบันในประเทศไทยมันขยับไปอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด แต่กว่าครึ่งของแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นสัญชาติต่างประเทศ เรากำลังตกเป็นอาณานิคมด้านดิจิทัล วันนี้พรรคเพื่อไทยจะทวงคืนอธิปไตยด้านดิจิทัลคืนมาให้กับประชาชนคนไทย เราจะสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่กินได้จริง และเราจะให้เงินทุกบาททุกสตางค์มันหมุนเวียนอยู่ในประเทศอยู่กับ SME ไทย พรรคเพื่อไทยจะสร้างแพลตฟอร์มสัญชาติไทยให้กับธุรกิจไทยได้ใช้ครับ จากนั้นเราจะเพิ่มแต้มต่อที่สำคัญให้กับ SME สัญชาติไทย ด้วยการเพิ่มสัดส่วนการจัดซื้อจัดจ้างจากภาครัฐ เพิ่มแต้มต่อในการจัดซื้อแบบประมูล e-bidding เพื่อให้ SME ไทยสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งภายใต้รัฐบาลของพรรคเพื่อไทย นโยบายที่ 7 การพัฒนาคน พี่น้องครับ การจะทำให้ไทยกลับมาอยู่บนเวทีโลก สามารถที่จะมีความสามารถในการแข่งขัน สามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุน การพัฒนาคนเป็นสิ่งสำคัญเป็นหัวใจ เราจะเดินหน้านโยบายธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ เพื่อเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เราจะเดินหน้านโยบายเรียนได้งบจบได้งาน สนับสนุนงบประมาณสำหรับการ upskill reskill ในสาขาที่เป็นที่ต้องการของตลาด ปีละ 1 ล้านคน คนละ 10,000 บาท คนไทยต้องพร้อมกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลง คนไทยจะต้องพร้อมรับกับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด พี่น้องครับ นโยบายที่ผมพูด นโยบายของพรรคเพื่อไทยทั้งหมด ไม่ใช่คำสัญญาปากเปล่า แต่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่มีประสบการณ์ มีทีมงานและมีความตั้งใจในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชน เมื่อพรรคเพื่อไทยได้บริหารประเทศ เรายืนยันและเราพิสูจน์มาแล้วว่าเศรษฐกิจดีทุกครั้ง ประชาชนมีกินมีใช้ วันนี้คนกรุงเทพต้องการการเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยต้องการรัฐบาลที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ ขอพลังจากพี่น้องคนกรุงเทพเลือกเพื่อไทย เลือกอนาคตที่มั่นคง เลือกชีวิตที่ดีกว่าสำหรับลูกหลานเราครับพี่น้องครับ พี่น้องทุกคนครับ ผมภาคภูมิใจกับการ รับช่วงรับไม้ต่อในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ผมมีความอบอุ่นทุกครั้งที่ได้ออกไปพบกับพี่น้องประชาชน ผมขอบคุณ ทุกท่านที่ให้การต้อนรับพรรคเพื่อไทยและอาจารย์เชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์อย่างอบอุ่น เราจะเดินหน้าสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้ และเราจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพี่น้องประชาชนทุกคน การเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภา เป็นวันชี้ชะตาอนาคตของประเทศไทย เวลานี้ประเทศไทยต้องวางรากฐานของประเทศเพื่อจะสามารถกลับมายืนได้อีกครั้งบนเวทีโลก กลับมาทำให้คนไทย สามารถลืมตาอ้าปาก การเลือกตั้งครั้งนี้ จึงไม่ใช่เวลาลองผิดลองถูกที่จะเอาคนไม่มีประสบการณ์มาทดลองกับการบริหารประเทศ เราให้คุณทดลองแล้วแต่คุณเอา14 ล้านเสียงไปเลือกนายอนุทินเป็นนายก ปลุกผีอนุรักษ์นิยมกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง นี่จึงไม่ใช่เวลาทดลองอีกต่อไป จะบอกว่าให้ลองไปก่อนถ้าไม่ดี4 ปีไม่ต้องมาเลือกใหม่4 ปีข้างหน้าไม่รู้จะเหลือประเทศให้มันมาซ่อมอีกหรือเปล่า ชีวิตของประชาชนไม่ใช่เอามาลองแบบเล่นๆและเวลานี้ ไม่ใช่เวลาที่เราจะให้โอกาสกับใครก็ตาม ที่บริหารประเทศเพียงแค่2 เดือนแต่ล้มเหลวไปแทบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมที่หาดใหญ่วันนี้ยอดคนเสียชีวิต100 กว่าศพไม่รู้หายไปไหนกับสายลม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดกีฬาซีเกมซึ่งสร้างความอับอายให้กับคนไทยทั้งประเทศ เป็นรัฐบาล ที่ใช้เวลาสั้นที่สุดในการพิสูจน์ความล้มเหลว ผมอยากจะฝากคำพูดบางคำ ไปให้กับคนที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลในวันนี้ หนูเอ้ย หนูฟังหนิมนะ หนิมจะบอกหนูว่าที่หนูบอกว่าพูดแล้วทำอ่ะ แต่ที่ทำมาไม่ตรงกับที่พูดสักอย่าง หนูบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญ แต่หนูล้มกระดานจนการแก้รัฐธรรมนูญล้มเหลว หนูบอกว่าจะไม่แทรกแซงคดี แต่คดีหัวสวคดีเขากระโดงไม่เดินหน้า หนูบอกว่าไม่กลัวการตรวจสอบ แต่หนูยุบสภาหนี แล้วจะให้หนิมเนี่ยเชื่อหนูได้ยังไง หนูอย่าโกหกประชาชนแค่โกหกพรรคประชาชนก็แย่แล้ว หนิมจะบอกหนูว่า เวลาของหนูหมดแล้ว หนิมและพี่น้องประชาชน จะพาเชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์เข้าทำเนียบเป็นนายกรัฐมนตรี ดังๆดังๆส่งเชนเข้าทำเนียบ8 กุมภาเลือกเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรค
ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่